มนุษยธรรมไม่ได้แปลว่า แบกภาระจนลืมคนในบ้านของตัวเอง กระแสข่าวในวันนี้เป็นเรื่องการขอเข้ารับการรักษาพยาบาลของทหารกัมพูชา แม่ว่าจะไม่พูดแล้วนะ แต่ก็อดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการที่ไทยแบกค่ารักษาชาวกัมพูชา 277 ล้าน ไม่ได้ทำให้คนไทยโกรธค่ะ แต่ทำให้คนไทยเจ็บ เจ็บที่รู้ว่าในขณะที่เรายังมีโรงพยาบาลรัฐที่เตียงล้น หมอตรวจเร็วแบบรีบๆ ยาไม่พอ และงบประมาณที่ไม่เคยถึงมือโรงพยาบาลชนบทอย่างแท้จริง แต่กลับมีเงินก้อนใหญ่ไปจ่ายแทนต่างชาติ แม่ถามตรงๆ ในฐานะของคนเสียภาษีนะคะ ถ้าวันหนึ่งลูกหลานของแม่ที่เป็นทหารชายแดน โดนระเบิด โดนยิงเลือดอาบ ต้องส่งตัวด่วนไปรักษา จะมีคนอีกฟากจากชายแดน ยื่นมือมาช่วยแบบที่เราช่วยเขาไหม ถ้าพลเรือนไทยที่อยู่ติดเขตปะทะเสี่ยงตายทุกวันต้องล้มป่วย เพราะหายใจเอาควันไฟและเสียงปืน เขาจะได้รับการดูแลเหมือนคนจากประเทศเพื่อนบ้านเราไหม แม่ไม่ได้ใจแคบ แม่เข้าใจคำว่ามนุษยธรรมดี แต่มนุษยธรรมต้องไม่ทำให้คนในบ้านตัวเองถูกลืม แม่เห็นใจค่ะ เห็นใจชาวกัมพูชาที่เจ็บป่วย แม่เคารพในคุณค่าของความเป็นคน แต่แม่ก็เจ็บที่เห็นคนไทยล้มหน้าห้องฉุกเฉิน แล้วต้องรอเตียง แม่เจ็บที่ครอบครัวจนๆ ต้องยืมเงินเป็นหนี้เพื่อผ่าตัดพ่อแม่ในโรงพยาบาลของรัฐ แม่เจ็บที่หมอพยาบาลไทยเหนื่อยจนเลือดตาแทบกระเด็น แต่รัฐก็ยังให้แบกเพิ่ม เงิน 277 ล้าน ถ้ากลับมาอยู่ในระบบสาธารณสุขไทย จะมีกี่ชีวิตที่ไม่ต้องตายเพราะรอ จะมีกี่โรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ครบ จะมีหมออีกกี่คนที่มีโอกาสได้หายใจพักบ้าง แม่ไม่ได้บอกให้ใจดำนะคะ แต่แม่อยากให้คนไทยรักคนในบ้านก่อน เมตตาคนในบ้านก่อน แล้วค่อยแบกโลกทั้งใบ อย่าให้ความดีงามของประเทศเรากลายเป็นความเปราะบาง อย่าให้ความช่วยเหลือข้ามชาติกลายเป็นภาระของคนจนในชาติเราเอง มนุษยธรรมใช่ค่ะ แต่ต้องมีดุลยพินิจและความยุติธรรม ไทยเป็นศูนย์กลางการแพทย์ได้ค่ะ แต่คนไทยต้องไม่เป็นศูนย์กลางการถูกลืมเช่นกัน